ดีค่ะมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะผ่านหลายเนาะค่ะเรือขนสินค้าใหญ่เนาะค่ะ เราก็ต้องคอยระมัดระวังเนาะค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคนี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ นี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ดีค่ะมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของ เนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ อยู่ติดเมืองนี้เนาะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เฮาควรระวังเนาะค่ะถ้ามาเส้นนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีเรือขนสินค้าค่ะ เพราะว่า มันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่าคลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเฮาก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มีไว้มาฝากหมู่เนาะค่ะ ก็หวังว่า เพื่อนชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซบุ๊กเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปยารัศมีค่ะ อยู่ติดเมืองนี้เนาะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เฮาควรระวังเนาะค่ะถ้ามาเส้นนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีเรือขนสินค้าค่ะ อยู่ติดเมืองนี้เนาะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เฮาควรระวังเนาะค่ะถ้ามาเส้นนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีเรือขนสินค้าค่ะ เพราะว่า มันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่า คลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเฮาก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มีปัญหาหยังค่ะ ปลอดภัยดีเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งยายรัศมีใส่เบิ่งเรือลำนี้ค่ะ น่าจะเป็นเรือสำราญค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็สิมีกังหันลมแบบนี้หลายเนาะค่ะ ตามหลายๆเมืองเนาะค่ะ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือเนาะค่ะ อีกหนึ่งท่าเนาะ โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยได้บรรยากาศสวยๆอยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคดีก็หวังว่าคงสิชอบเนาะค่ะ ยายรัศมีก็สิพยายามหาวิดีโอ ในช่วงเที่ยวนี่เนาะค่ะ ก็สิเอามาสู่พี่น้องไว้มาฝากหมู่เนาะค่ะ ก็หวังว่า เพื่อนชาวครีเอเตอร์ชาวเฟซบุ๊กเพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปยายรัศมีให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปยายรัศมีเนาะค่ะ ขอบคุณที่คอย support กันเด้อค่ะ อยู่ติดเมืองนี้เนาะค่ะ สิ่งหนึ่งที่เฮาควรระวังเนาะค่ะถ้ามาเส้นนี้เนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีเรือขนสินค้าลำบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ น่าบรรจุคนได้หลายมากๆเลยเนาะ เพิ่นก็มาจอดอยู่ท่านี่ค่ะ เมืองโชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยได้บรรยากาศสวยๆ ผ่านหลายเนาะค่ะ เรือขนสินค้าใหญ่เนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังเนาะค่ะ ผ่านหลายเนาะค่ะ เรือขนสินค้าใหญ่เนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังเนาะค่ะ ก็สิมีกังหันลมแบบนี้หลายเนาะค่ะ ตามหลายๆเมืองเนาะค่ะ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือเนาะค่ะ อีกหนึ่งท่าเนาะ ปัญหาหยังค่ะ ปลอดภัยดีเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งยายรัศมีใส่เบิ่งเรือลำนี้ค่ะ น่าจะเป็นเรือสำราญค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่าคลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มี อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคนี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ดีค่ะ มื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะ นี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ เด้อพี่น้องเด้อ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคค่ะ เพราะว่ามันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่าคลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มี ดีค่ะ มื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะ ก็หวังว่าคงสิชอบเนาะค่ะ ยายรัศมีก็สิพยายามหาวิดีโอในช่วงเที่ยวนี่เนาะค่ะ ก็สิเอามาสู่พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ นี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ก็หวังว่าคงสิชอบเนาะค่ะ ยายรัศมีก็สิพยายามหาวิดีโอในช่วงเที่ยวนี่เนาะค่ะ ก็สิเอามาสู่พี่น้อง ก็หวังว่าคงสิชอบเนาะค่ะ ยายรัศมีก็สิพยายามหาวิดีโอในช่วงเที่ยวนี่เนาะค่ะ ก็สิเอามาสู่พี่น้อง อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคไว้มาฝากหมู่เนาะค่ะ ก็หวังว่า เพื่อนชาวครีเอเตอร์ชาว Facebook เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปยารัศมี ดีค่ะมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ ก็สิมีกังหันลมแบบนี้หลายเนาะค่ะ ตามหลายๆเมืองเนาะค่ะ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือเนาะค่ะ อีกหนึ่งท่าเนาะดีค่ะมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะค่ะ เพราะว่า มันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่าคลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเราก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มีลำบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ น่าบรรจุคนได้หลายมากๆเลยเนาะ เพิ่นก็มาจอดอยู่ท่านี่ค่ะ เมืองลำบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ น่าบรรจุคนได้หลายมากๆเลยเนาะ เพิ่นก็มาจอดอยู่ท่านี่ค่ะ เมืองปัญหาหยังค่ะ ปลอดภัยดีเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งยายรัศมีใส่เบิ่งเรือลำนี้ค่ะ น่าจะเป็นเรือสำราญค่ะพี่น้อง ค่ะ เพราะว่า มันก็สิเป็นแรงดูดหรือว่าคลื่นใหญ่จักหน่อยเนาะค่ะเราก็ต้องคอยระมัดระวังนิดนึงค่ะ แต่ก็บ่มีสวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ดีค่ะมื้อนี้อากาศดีก็เลยได้เห็นวิวสวยเนาะค่ะ นั่นก็เป็นกังหันลมพี่น้อง กังหันลมโบราณที่ขึ้นชื่อของเนเธอร์แลนด์เนาะให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าไปจังใดมาจังใดเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่รับชมคลิปพยารัศมีเนาะค่ะ ขอบคุณที่คอย support กันเด้อ โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยได้บรรยากาศสวยๆก็หวังว่าคงสิชอบเนาะค่ะ ยายรัศมีก็สิพยายามหาวิดีโอ ในช่วงเที่ยวนี่เนาะค่ะ ก็สิเอามาสู่พี่น้องไว้มาฝากหมู่เนาะค่ะ ก็หวังว่า เพื่อนชาวครีเอเตอร์ชาว Facebook เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปยารัศมีนี่สวยงาม สวยงามอีหลีพี่น้อง โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคเด้อพี่น้องเด้อค่ะ ก็สิมีกังหันลมแบบนี้หลายเนาะค่ะ ตามหลายๆเมืองเนาะค่ะ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือเนาะค่ะ อีกหนึ่งท่าเนาะค่ะ ก็สิมีกังหันลมแบบนี้หลายเนาะค่ะ ตามหลายๆเมืองเนาะค่ะ นี่ก็เป็นท่าจอดเรือเนาะค่ะ อีกหนึ่งท่าเนาะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นวิวบรรยากาศเมืองนี้เนาะค่ะ อยู่ติดริมน้ำเนาะพี่น้อง โชคลำบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะ น่าบรรจุคนได้หลายมากๆเลยเนาะ เพิ่นก็มาจอดอยู่ท่านี่ค่ะ เมืองผ่านหลายเนาะค่ะ เรือขนสินค้าใหญ่เนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังเนาะค่ะ ปัญหาหยังค่ะ ปลอดภัยดีเนาะค่ะ ทุกคนเบิ่งยายรัศมีใส่เบิ่งเรือลำนี้ค่ะ น่าจะเป็นเรือสำราญค่ะพี่น้อง ผ่านหลายเนาะค่ะ เรือขนสินค้าใหญ่เนาะค่ะ เฮาก็ต้องคอยระมัดระวังเนาะค่ะ โชคดีมื้อนี้อากาศดีเนาะค่ะ ก็เลยได้บรรยากาศสวยๆมาฝากหมู่เนาะค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนชาวครีเอเตอร์ ชาวเฟซบุ๊ก เพื่อนๆทุกคนเนาะค่ะ ที่รับชมคลิปยายรัศมี ปัญหาหยังค่ะ ปลอดภัยดีเนาะค่ะ ทุกคน